สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเสดอนทุกท่านด้วยนะครับศึกแย่งชิงจ่าฝูงแอตตันจะเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลนะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับผมส่วนใครที่ได้ตามในครอบครัวต้องบอกเลยว่างานไวนะครับงานร้อยสูงแรกต้องบอกเลยว่าแตกเต็มเปี้ยกันทุกคนนะครับเต็มอิ่มกันทุกคนเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเราใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับส่วนบอลเน้นของเราตัวแรกวันนี้นะครับมองไปทางคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านต้อนรับหงแดงลิเวอร์พูลเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับมาดูกันที่คริสตัลกันก่อนนะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะแข่ง 5 เกมหลังแพ้ไปถึง 3 เกมชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเอง แถมเกมในบ้านก็ใช่ว่าจะดีแพ้ 3 เกมติดต่อกันนะครับมาเจอกับลิเวอร์ที่ฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากสำหรับช่วงนี้ชนะมา 3 เกมติดต่อกันนะด้วยความห่างชั้นของนักเตะนะครับและฟอร์มตอนนี้เรียกได้ว่าแตกต่างกันเป็นอย่างมากผมมองว่ายังไงเกมนี้ลิเวอร์พูลบูมัน แน่นอนนะครับตัวที่ 2 มองไปทางแมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับ ทีมท้ายตารางอย่างบอร์นมัธนะครับผมศึกแย่งชิงจ่าฝูงแดนใต้นะแมนยูนะครับหลังจากที่แพ้เกมในบ้านมา 2 เกมติดก็มาชนะรวด 2 เกมติดแต่ฟอร์มก็ยังถือว่าไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะมาเจอกับบอร์นมัธที่ต้องการแต้มเป็นอย่างมากครับเพราะอยู่ในโซนอันตรายแถมฟอร์มบอร์นมัธตอนนี้ชนะมา 3 เกมติดๆนะครับเสมอแอตตันฟอร์มไม่ได้แย่เลยนะผมมองว่ายังไงเกมนี้บอร์นมัธจัดเต็ม แน่นอนนะครับตัวสุดท้ายนะครับผมศึกแย่งชิงจ่าฝูง แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลนะครับแข่งกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งมาดูกันที่แอสตันก่อนนะฟอร์มอย่างตึงนะครับชนะรวด 5 เกมหลังเสมอแค่กับบอร์นมัธเท่านั้นเองนะครับส่วนอาร์เซนอลก็ฟอร์มเทพไม่แพ้กัน 5 เกมหลังชนะทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าศึกแย่งชิงจ่าฝูงแบบจัดหนักจัดเต็มต้องบอกว่าเกมนี้เดือดแน่นอนนะครับแถมเกมนี้แอสตันได้เล่นในบ้านด้วยผมมองว่ายังไงเกมนี้แอสตันยันไหว แน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับ 3 คู่ในนั้นของเราส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ